สวัสดีแฟนคลับของพาสต้าเรสซิ่งนะครับ วันนี้เราจะรีวิวชุดแต่งของ New Fortuner ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็รีวิวกลางสายฝนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดูครับ ฝนตกปล่อยๆ ก็เลยใช้ Samsung เอส หก นะครับ ถ่ายวิดีโอ เพื่อให้กับเพื่อนๆได้ดูบางส่วนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวมุมด้านหลัง คันนี้ของลูกค้าวิ่งมาไกลนะครับ มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ ตอนนี้ได้ป้ายขาวแล้วนะ แต่ว่าการถ่ายวิดีโอเพื่อให้ลูกค้าเป็นข้อมูลแบบ private นะฮะ ผมก็เลยสลับป้ายแดงของที่ร้านใส่ให้ชมนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่นของ Vazooma Luxury นะครับ สไตล์สปอร์ต วี ไอ พี นะครับ สำหรับท่านใดที่นิยมความสปอร์ตนะครับ ความหรูหรา ชุดนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ ชิ้นหลัง แล้วก็พิเศษก็จะมีตัวสปอยเลอร์ด้านบนด้วย แบบนี้ครับ ถ้าเราดูใกล้ๆ อ่า ตัวนี้จะเป็นมิติของสเกิร์ตหลังนะครับ และมีท่อซ้ายขวาจะเป็นท่อสไตล์ วี ไอ พี นะครับ แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับ ส่วนด้านข้างตัวนี้จะเป็นครอบบันไดนะครับ แบบซอล่อง ข้อดีก็คือเราสามารถขึ้นลงได้สะดวกเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าตำแหน่งที่เราเหยียบเนี้ย ตัวครอบบันไดจะไม่ไปรบกวนในการขึ้นลงนะครับ ส่วนตัวมุมด้านหน้า เนื่องจากวันนี้ฝนตกนะครับ ก็จะถ่ายเพื่อให้ดูเป็นคร่าวๆเฉยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ วิ่งตามไฟด้านล่างลงมานะครับ ส่วนตรงกลางก็ครอบไปจนถึงตำแหน่งที่ต่ำกว่ากระจังหน้านะครับ แล้วก็เราก็จะเสริมด้วยตัวอักษรคำว่า Fortuner นะครับ เพื่อทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมด้านหน้านะครับ สวยและหล่อใช้ได้เลยสำหรับรุ่นนี้ ของพัตตาเราก็จะมีรุ่นของเฟียของฟรีฟอร์มนะครับ ของเตอร์สตูดิโอ คันนี้ก็ก็จะเป็นของค่ายเตอร์สตูดิโอแบบนี้นะครับ สำหรับแฟนคลับของพัตตานะครับ ท่านใด สนใจข้อมูลในการแต่งรถนะครับ เพื่อปรึกษา นะครับ ก็สามารถ ปรึกษาพัตตาได้นะครับ ข้อมูลในการติดต่อพัตตาผมจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ ลองดูหลายๆแนวทางนะครับ เพื่อความชอบของแต่ละคน เพื่อจูนความชอบของแต่ละคนนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลอะไรก็ ปรึกษาพัตตาเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนศูนย์บริการของพัตตาเราจะมีอยู่ สาม จุดหลักๆนะครับ ก็จะมีที่ รังสิต คลองสี่นะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ เรามีบริการ วิ่งติดให้ลูกค้านอกสถานที่นะครับ เพื่อ เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าเพื่อ support ลูกค้านะครับ ในรัศมีของแต่ละโซนที่เรามี จุดในการบริการนะครับ ผมรัศมี สองร้อย กิโลนะครับ อย่างเช่น อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ เราก็มีบริการที่สารคาม กาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับยโสธรนะครับ เราก็มีบริการวิ่งติดให้นะครับ ส่วนสำหรับโซนของรังสิตก็จะมีสมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม สระบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ลูกค้าลองลองดูนะครับ ลองเช็คพื้นที่การให้บริการเข้ามาที่พัตตาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพัตตาก็ ต้องขอสวัสดีอยู่แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ